วิธีทำ MV เพลงด้วยโทรศัพท์มือถือแบบ slow motion ให้ปากตรงกับเพลงด้วย แบบคลิปนี้
เมื่อคืนฉันฝันร้าย ตื่นมาก็ใจหาย ฉันฝันว่าเธอต้อง
ทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งาน Application ในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ MV เพลงด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับว่า MV เพลงคืออะไร MV เพลงก็คือเป็นวิดีโอที่เราเอามา sync กับไฟล์เสียงเพลงของเราอีกทีนะครับ เราอาจจะทำเพลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอป Audio Evolution หรือจะเป็นแอปอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ทำเสียงเพลงเนี่ยก็แนะนำว่าลองไปดูในช่อง TWD creater ก่อนนะครับ ก็มีวิธีการทำเพลงด้วยแอปโทรศัพท์มือถือเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ Application ในการตัดต่อวิดีโอ ก็คือเอาวิดีโอที่ได้จากการถ่ายในโทรศัพท์มือถือเนี่ยเอามาใส่ lip sync กับภาพนะครับ ซึ่งวิธีการ lip sync เนี่ยเราจะ lip sync ยังไงให้มันตรงนะครับ ก็คือเราก็ต้องเปิดเพลงไปด้วย แล้วเราก็ร้องร้องทำปากตามไปนะครับ แต่ว่าแบบเดิมๆง่ายๆไปก็คือเอาเรามีโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงอ่านี้จะให้แนะนำแบบธรรมดาก่อนนะ เราจะได้นึกภาพออก เราต้องมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องนะครับ เครื่องแรกเรามีเพลงอยู่ในเครื่องแล้ว เราก็จะเอาเพลงของเรา เดี๋ยวเปิดให้ดู สมมติเรามีเพลง เราก็โทรศัพท์มือถือเครื่องที่หนึ่งเนี่ย เปิดเพลงนะฮะ อืมเราก็เปิดเพลง
เมื่อคืนฉันฝันร้าย ตื่นมาก็ใจหาย ฉันฝันว่าเธอ
ทีนี้เราก็ต้องมีมือถืออีกเครื่องหนึ่ง อันนี้เป็นเครื่องที่สอง เราก็เปิด Application กล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ไปที่ถ่ายวิดีโอ เราก็ทำการอัด อัดวิดีโอที่เราร้องเพลงโดยฟังเสียงเพลงจากโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ แบบนี้พอนึกภาพออกไหม อันนี้เราก็เป็นคนร้องแล้วก็ทำปากอะ lip sync lip sync เขาเรียกว่า lip sync นะฮะ พอเราได้วิดีโอกับไฟล์เสียง เราก็เอามารวมกันในแอปตัดต่อวิดีโอนะครับ อันนี้คือแบบธรรมดานะ ทุกคนอาจจะนึกภาพออกแล้ว ทีนี้ผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะทำแบบ slow motion นะครับ ให้เราทำมันจะมีเทคนิคอย่างนี้ก็คือให้เราเลือกถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นแบบพิเศษ นะครับ มันจะมีเป็นแบบถ่าย slow motion นะครับ วิดีโอเคลื่อนไหวช้านั่นเองนะครับ slow motion เนี่ยแหละ เนี่ย เราก็สามารถถ่ายวิดีโอเป็นแบบ slow motion ได้ แต่ พอเราถ่ายแบบ slow motion แล้วอ่ะ พอเราเอาภาพไปต่อกับเสียงอ่ะ มันก็จะทำให้ภาพเรา slow ใช่ไหม ปากเรา slow แต่พอเราไปเร่งให้มันไวอ่ะ การเคลื่อนไหวมันก็จะไวไปด้วย แต่เราต้องการจะให้การเคลื่อนไหวของเรามันช้า แล้วให้ปากเราไวตรงนะครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้อง ปรับเสียงเพลง ให้มันไวขึ้นนะครับ speed คูณสอง อ่า เราใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เปิด slow motion นะครับ แล้วใช้โทรศัพท์มือถืออีกเครื่องนึง เครื่องนี้เราจะเปิดเพลงให้เป็นแบบไวคูณสอง โดยใช้ Application นะฮะ Music Speed สามารถเร่งจังหวะเพลงให้มันไวขึ้นได้ เราก็เร่งจังหวะเพลงตรงนี้ให้มันเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะ นะครับ คือมันจะไวขึ้นสองเท่านั่นเอง แบบนี้ลองฟังดูนะ
เมื่อคืนฉันฝันร้าย ตื่นมาก็ใจหาย ฉันฝันว่าเธอต้องไป ไม่ทันได้ลำลา ในฝันช่างโหดร้าย นี่ตอนจบสุดท้าย
เครื่องนี้เราก็เปิดเพลงและเราก็ทำการลิปซิงค์เหมือนเดิม เพียงแต่ขั้นตอนในเวลาที่โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ถ่ายเนี่ยให้เราถ่ายเป็นแบบ slow motion นะครับ ให้เราเลือก slow motion แล้วเราก็ถ่าย แล้วเราก็ร้องเพลงทำปากไวๆอ่ะ มันจะไวหน่อยนะครับ แต่พอได้ภาพออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เอาภาพและเสียงมารวมกันนะครับ เสียงนี้คือเราก็เอาเสียงในแบบปกติมาแล้ว อ่า พอนึกภาพออกไหม แล้วภาพเราจะได้ slow motion แบบนี้ ภาพเนี่ยเราจะได้ slow motion ที่ความเร็วปกติมันจะช้า
เมื่อคืนฉันฝันร้าย
นะ มัน มันจะช้า มันจะช้ากว่ามันจะอ้าปากเนี่ย
ไม่ทัน
มันจะ slow แบบนี้เลย
ดีๆเท่านั้น หัวใจแหลกสลายมันเกินกว่า
มันจะไม่ตรง เราต้องทำการเร่ง speed ขึ้นมา โดยการปรับความเร็วนะครับ ให้มันเร็วขึ้นอ่ะ สองเท่า อ่ะ แบบนี้ แล้วเราก็ปิดเสียงมันซะ ทีนี้เราก็มาขยับ sound เพลงเนี่ยให้มันตรงกับปาก
เมื่อคืนฉันฝันร้าย
นะครับ
ตื่นมาก็ใจหาย ฉันฝันว่าเธอต้องไป ไม่ทันได้ล่ำลา นี่ฝันช่างโหดร้าย นี่ตอนจบสุดท้าย
เราก็จะเห็นไว้ว่า
ฉันได้แต่
เพลงมันก็จะวิ่งไปตามจังหวะปกตินะครับ แล้วส่วน MV เนี่ยที่เราถ่าย slow motion มาแล้วเราเร่ง speed นะครับ โดยใช้คำสั่งความเร็วเนี่ย ปรับให้มันเป็นไวคูณสองนะครับ ปกติเราถ่ายมาช้าใช่ไหมพอเราเร่งให้มันไวคูณสองมันก็จะมาพอดีกับเพลง จะทำให้ท่าทางการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยมัน slow motion แต่ว่าปากเราจะงับตรงกับเพลงพอดีนะครับทำให้เราได้ MV เพลงที่ แบบว่าดูแบบเป็น professional อ่ะมันดูเหมือนมืออาชีพ slow motion นะเห็นนะ
แต่ร้องไห้จนไม่มีน้ำตา เขาว่าฝันร้าย มันจะกลายเป็นเรื่องดี หรือว่าเป็นวิธีเป็นคำพูดดีๆเท่านั้น หัวใจแหลกสลายมันเกินกว่าคำว่าเสียใจ
นะเราก็งับ
เจ็บปวดทนไม่
ให้มันตรงแค่นั้นเอง ก็ใช้ Application ในการตัดต่อเนี่ยชื่อว่า kinemaster นะครับ แต่ถ้าเราใช้แอปอื่นก็ได้เหมือนกัน ในแอปที่มันมีเร่ง speed อะนะ เนี่ยเร่ง speed ความเร็วของคลิปได้นะฮะ แล้วก็ใช้ Application อีกตัวหนึ่งนะครับ Music Speed นะครับ ในการเร่งเพลงตอนที่เราอัดนะฮะ เพื่อให้มันไวไงปกติปกติเพลงปกติมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้แต่ร้องไห้จนไม่มีน้ำตา
อ่า แบบนี้นะครับอ่ะนึกภาพออกไหม <laughs> ก็คือเวลาเวลาอัดเนี่ยให้เร่งเพลงให้ไวสองเท่า แล้วก็ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องนึงถ่ายเป็นแบบ slow motion หลังจากนั้นเอาภาพมารวมกันนะครับ แล้วก็ เพลงเนี่ยเอาเพลงตัวต้นฉบับที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นแบบไม่ไม่ไวนะ เอามาใส่แล้วก็ วิดีโอเนี่ยปรับให้มันเร็วขึ้นเป็นสองเท่า ภาพกับเสียงมันก็จะตรงกันพอดี แต่ว่าจะเป็นแบบสไตล์ slow motion แต่ว่าปากจะงับตรงนะครับ นะ น่าจะพอเข้าใจนะ <laughs> ถ้าไม่เข้าใจไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ ลองอธิบายคร่าวๆดูนะครับ เผื่อใครอยากจะทำนะครับ MV แบบ slow motion นะฮะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดเนี่ย Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยละกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เมื่อคืนฉันฝันร้าย ตื่นมาก็ใจหาย ฉันฝันว่าเธอต้องไป ไม่ทันได้ล่ำลา นี่ฝันช่างโหดร้าย นี่ตอนจบสุดท้าย ฉันได้แต่ร้องไห้ จนไม่มีน้ำตา เขาว่าฝันร้าย มันจะกลายเป็นเรื่องดี หรือว่าเป็นวิธีเป็นคำพูดดีๆเท่านั้น หัวใจแหลกสลายมันเกินกว่าคำว่าเสียใจ เจ็บปวดทนไม่ได้ที่ได้ยินเรื่องของเธอ เพราะเธอจากไปแล้วมันคือความจริงที่ต้องเจอ สิ่งที่เกิดกับเธอมันคือฝันร้ายกลายเป็นจริง
ครั้งหนึ่งฉันฝันดีฝันว่ามีโอกาสได้เป็นแฟน ตอบแทนความซื่อสัตย์คือเธอรบเขาเข้ามาแทน จึงโลกยังหมุนไปแต่ในใจมีเธอเป็นแกนนั่นคือเหตุผลเดียวที่เวลาเปลี่ยนไปแต่ไม่มีใครเข้ามาแทน ก็แค่ return กลับไปทำไมมันดูช่างมืดมัว ก็ไม่รู้ว่าเธอเปลี่ยนไปหรือใจผมหวังไปเกินตัว ขอโทษที่เข้าไปจะเดินออกมาไม่รบกวน ผมฝันเราจบไปนี่แหละความจริงที่ผมกลัว
เขาว่าฝันร้าย มันจะกลายเป็นเรื่องดี หรือว่าเป็นวิธีเป็นคำพูดดีๆเท่านั้น หัวใจแหลกสลายมันก็